ลำดับที่8ผู้สำรวมด้วยฐานะสาม พระพุทธภาษิต ยสกายเยนะวาจายะ มนัสสานาทิดุกตัง สร้างวุตังตีหิท่าเนหิ ตมหังบโรมิบรามนัง แปลความว่า ความชั่วทางกาย วาจาใจของผู้ใดไม่มี เราเรียกบุคคลนั้นผู้สำรวมแล้วด้วยฐานะสามว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ กรรมอันมีโทษคือมีความทุกข์เป็นผลเป็นกำไร ยังสัตว์ให้ไปอบายเรียกว่าความชั่ว ในวงเล็บดุกตัง จริงอย่างนั้น ความชั่วทุกอย่างย่อมมีทุกข์เป็นผลเป็นกำไรทั้งสิ้น แม้จะยังไม่ปรากฏในเบื้องต้นก็ต้องปรากฏในเบื้องปลาย คนชั่วเห็นความชั่วเป็นขนมหวาน เมื่อความชั่วนั้นยังไม่ให้ผล แต่เมื่อใดความชั่วให้ผลเขาย่อมเดือดร้อน เดือดร้อนจริงๆความเดือดร้อนเพราะกรรมชั่วให้ผลนั้นไม่มีอะไรต้านทานหรือป้องกัน กรรมชั่วบุคคลทำได้สามทางคือทางกายวาจาใจ ผู้ใดไม่ทำชั่วทางกายวาจาใจผู้นั้นชื่อว่าสำรวมแล้วด้วยฐานะทั้งสาม พระผู้มีพระภาคเรียกบุคคลเช่นนั้นว่าเป็นพราหมณ์ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเชตวัน ทรงปรารภพระนางมหาประชาบดีโคตมี มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระนางมหาประชาบดี พระนางมหาประชาบดีโคตมี ได้อุปสมบทเป็นภิกษุณีด้วยการรับครุธรรม8ประการจากพระศาสดา ครุธรรม8นั้นได้แก่ 1. ภิกษุณีแม้มีพรรษาตั้ง100ก็ต้องเคารพภิกษุผู้บวชในวันนั้น 2. ต้องอยู่จำพรรษาในอาวาสที่มีภิกษุ 3. ต้องถามวันอุโบสถและไปรับโอวาทจากภิกษุทุกกึ่งเดือน 4. ออกพรรษาแล้วต้องปรนนาในสงฆ์สองฝ่าย คือทั้งฝ่ายภิกษุและภิกษุณี 5. เมื่อต้องอาบัติหนักต้องประพฤติมานัตในสงฆ์สองฝ่าย 6. เมื่อสิกขมานาครบอุปสมบทแล้วต้องให้บวชในสงฆ์สองฝ่าย 7. ด่าว่าเปรียบเปรยภิกษุไม่ได้เลย 8. ไม่ให้ภิกษุณีสั่งสอนภิกษุ ให้ภิกษุสั่งสอนภิกษุณีได้ฝ่ายเดียว จากวินัยปิฎกจุลวรรคเล่ม7หน้า323ขอย้อนกล่าวอีกนิดหนึ่งว่า เมื่อพระนางมหาประชาบดีโคตมีได้อุปสมบทเป็นภิกษุณีด้วยการรับครุธรรม8ประการจากพระศาสดา แล้วดีใจเหมือนบุคคลผู้ได้อาบน้ำชำระกายดีแล้ว ได้มาลัยดอกไม้หอมมาประดับเศียร พระนางไม่ได้มีอุปัชฌายะหรืออาจารย์อื่นใดเลย ก็ครุธรรม8ประการนั่นเองคือเงื่อนไขในการอุปสมบทของนาง โดยการอื่นอีก ภิกษุณีทั้งหลายปรารภถึงเรื่องการอุปสมบทของพระนางแล้วกล่าวว่า พระนางไม่มีอุปัชฌายะและอาจารย์ ถือเอาผ้ากาสายะ บวชเอาเองโดยแท้ เมื่อสนทนากันอยู่อย่างนี้ ภิกษุณีทั้งหลายรังเกียจพระนางไม่ยอมทำอุโบสถ และปวารณาร่วมกับพระนางเลย ภิกษุณีทั้งหลายนำความนั้นไปกราบทูลพระตถาคตเจ้า พระพุทธองค์ตรัสว่า ครุธรรม8ประการเราให้แล้วแก่พระนางมหาปชาบดี เราเองเป็นอุปัชฌายะและอาจารย์ของพระนาง ท่านทั้งหลายไม่ควรรังเกียจพระขีณาสพ เพราะพระขีณาสพไม่มีความชั่วทางกายวาจาใจ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ยสกาเยนะวาจายะเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น